นะฮะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนั่นเอง
เมื่อวานนี
ไม่พูด้ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะอวยกันเอง หรือว่าพิธีกรรายการเราแต่มันคนสนใจเยอะมาก แจ็คแฟนฉันเป็นพระแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เข้าบวชในที่สุดหลังจากที่ ขอลานะครับไปบวชมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
ครับ
นะครับมีคนไปร่วมงานเยอะเมื่อกี้มีคุณโหน่งนะฮะมีครูเงาะมีซันนี่นะพวกเราก็ไปกันครบนะฮะแล้วก็มีผู้กำกับ GDH มีมดดำคชาภานะครับ
อุ้ยคชาภาพญาเกก็ไป
มดดำมาด้วย
มีคุณพญาอะไรพญา
พญา
พ
พยา
เค
ยาเก
เก นางก็ไปเนาะ
อย่าไปพูดประโยคนี้ต่อหน้าเขาเดี๋ยวเขาจะตีปาก
เฮ้ยเขารู้ก็คุณหนุ่มกรรชัยเรียกเขาอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วก็ม
เขาชีอบ
คุณแอนทองประสมด้วยนะฮะ
แอนทอง
ซันนี่ไปนี่ขอบอกว่าตอนที่เราเดินระหว่างที่เราแห่กันอยู่เนี่ยก็มีคนเติมมาเรื่อยๆหมายถึงว่าเพื่อนๆเริ่มเข้ามาและโทษนะครับผมเห็นขบวนแห่เนี่ยอลังการมาก
ค่อยๆมา อือหือ
ครับ
อลังการมากแจ็คจัดใหญ่มาก
ใช่ค่ะพระแจ็คของเรานะคะแล้วต้องบอกว่าพระแจ็คเนี่ยได้รับฉายาทางธรรมนะคะว่าชยาภินนฺโดแปลว่าผู้มีความเพลิดเพลินสำราญใจ
จัดเต็ม ครับ
เขาเข้ากับบุคลิก
โอ้
เนาะเข้ากับบุคลิกมากใช
เข้ากับบุคลิกพระเลยอ่ะ
คน
่
พระที่ตั้งให้เขาเข้าใจถึง character ท่าน
<laughs> ใช่
ใช่
มาก
พี่หอยผมชอบชื่อนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าชอบฉายาเพราะว่ามันเข้ากับการเป็นพระพระ
character ที่ถูกต้อง
ครับ
นี่ควรจะต้องสำราญใจนะ
ใช่
หมายถึงว่าต้องมีความสุขระหว่างคุณบวชอยู่เนี่ยคุณไม่ใช่คนเครียดนะเราบอกแจ็คบอกว่าแจ็คถ้าเกิดว่าแจ็คตื่นมาทุกวันนะตอนเช้าต่อจากนี้ไปถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขทั้งวันเนี่ยไม่เครียดเหมือนแจ็คเป็นคนเครียดนะบางที
ครับ อืม อ
อืม
ทำงานตอืนบ่ายก็คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นถ้า
ม
คิดเยอะ
เขามีความสุขทั้งวันเขาจะค้นพบว่านั่นแหละคือการเป็นพระที่ 100%
อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สึก
อืม
อาจจะได้พระเหมือนพระมหาสมปองหรือพระพยอมได้เพราะเขาเป็นคน
เออ เนี่ย
อืม
ที่
สำราญ
สำราญ
อ๋อ
อืม
ไม่แน่นะ
ท่านประกาศแล้วท่านนี่คือพระแจ็คประกาศว่าท่านจะประชันกับพระมหาสมปอง
อืม อุ๊ยเหรอ
อ๋อ พอเป็นผมเหลืองแล้วเนี่ยเดี๋ยวคอยดู
อืมอืมอืม
นะ
อาจจะจัดรายการร่วมกันได้
แต่ว่าตอนนี้พระแจ็คบอกว่าจะบวช15
นะครับ
วัน
ครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างที่พี่หอยว่าหรือเปล่า
ไม่แน่นะ
เดี๋ยวแชร์ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนที่เป็นนาคอยู่แจ็คเข้ามากระซิบบอกวู้ดดี้ผมบอกว่าพี่ รู้ไหมว่าเราต้องบิณฑบาตด้วยอ่ะ แล้วมันต้องตื่นแต่เช้าเนี่ย
อืม อืม
โอ้ไม่ถนัดเหรอฮะ
แล้วแจ็คไม่รู้เลยเหรอว่าต้องตื่นเช้ามาบิณฑบาต
เอ้าเขารู้กันทั้งนั้นนะครับพระแจ็ค
โอ้
<laughs>
พระ
นี่
ป้าแจ็คว่าต้องตื่นมาทุกเช้าเพื่อมาบิณฑบาต
ครับ
เดี๋ยวก็ปรับตัวได้แป๊บหนึ่ง
นี่คือคุณแม่ใช่ไหมฮะ
คุณแม
นี่คือ่ไฮไลท์เลยผมบอกตอนที่คุณแม่เนี่ยเข้ามาสวมกอดนาคก่อนที่จะเป็นพระนะฮะแล้วตอนที่ลูกลงไปกราบเท้าแม่
ค่ะคุณแม่
โอ้น้ำตาเล็ด
โอ้ตอนนั้นเนี่ยแม่ร้องไห้เสียน้ำตาด้วยความสุขแม่มีความสุขมาก
อืม
อืม
แม่มีความสุขมากพระแจ็คท่องได้นะครับวันนั้น
ปลื้มเนาะ ว่าได้ไหมคะ
ท่องได้เป๊ะเชะมากครับ
อามาพันเต
อืม
ที่ทำไมสคริปต์รายการท่องไม่ได้เลย
แน่นไงพระน่ะ
นะฮะ แต่ว่าตอนที่ท่านเนี่ยเป็นพระเขา7 วันเนี่ยในการท่องอ้น
7 วันมะ
7 วัน
ที่ลารายการไป
เขาต้องซ้อมเขาต้องซ้อม
อุ้ย
อาทิตย์
ซ้อม
บางคนใช้มากกว่า7
ที่แล้วไง
วันเป็นเดือนเลยนะกว่าจะท่องได้อ่ะ
เขาเครียดมากก่อนที่จะบวชพี่บอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่บอกว่าแจ็ค คุณกำลังจะบวชนะคุณต้องมีความสุขสิ
จ้ะ
ถ้าแค่การที่คุณจะบวชแล้วคุณเครียดเนี่ยพี่ว่าผิดแล้วนะ
ครับ
อืม
นี่ไง
จากหน้าบึ้งอ่ะแล้วยิ้มเลย
ยิ้มออก
เออว่ะพี่
อืม
เออว่ะผมต้องไม่เครียดสิใช่
อืม
คุณจะเครียดทำไม
แล้วก็ผ่าน
แล้วก็ผ่านไปเพราะสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณแค่ท่องผิดนะท่านก็ช่วยให้
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมพอ
อะไรมันจะ strict ขนาดว่าไม่ยอมให้บวชมันแหม
แหมคนเราตั้งใจ
ใช่ใช่ก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับพระแจ็คด้วยบุญใหญ่
ใช่แล้วค่ะก็ มีหลายคนอยากจะร่วมทำบุญกับพระแจ็คนะคะก็คือมอบอาหารให้กับคือนำอาหารไปจัดเลี้ยงที่งานของพระแจ็คนะคะต้องขอบคุณแม่ค้าสายทำบุญด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
คุณยูค่ะจากร้านยูลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะเอา
อือหือ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมาเปิดซุ้มให้ทานกันนะคะ
ครับ
สั่งไปทานได้นะคะว่าคุณยูเขาทำ catering ด้วยนะคะ
สวยมากผมไปกิน
อืม
พี่ยู
ที่เยาวราช
ร้านหรือคุณยุ
คุณยู
โอเค
เพราะเขา
สวย
นี่ไง
ไปเปิดเขา
ลูกสาวน่ารักมาก
เปิดใหญ่มาก
พูดถึงรสชาติสิมันจะสวยมาก
ไม่ผม
พี่หอย
ขับเบนซ์มาจอดหน้าร้านแล้วก็เดินเข้ามาผมใครวะ
เบนคุณยู
มา แล้วเดินเจ้าของร้านค่ะ
แล้วคุณยูเนี่ยเขาทำลายสถิติโลกถ้าจำ
สวย
นี่คนนี้คนกลางเนี่ย
ไม่ผิดนะเขามีที่ออกข่าวไงว่ามีเพื่อนเจ้าสาวมากที่สุดไง
ค่ะ
ตอนที่เขาแต่งงานอ่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
จำได้ไหม คุณยู
แล้วเมื่อ
เขาเพิ่งมีลูกนะ
วานคือลูกสาวใช่ไหมน่ารักม
ลูกน่ารักมาก
ลูกคุณยู
ากนั่งบอกอุ้ยน่ารักแบบโหสุดๆเลยอ่ะ
เรานั่งอยู่ฟันโลไงผมกับธัญญาแถวหน้า
ใช่
แล้วยูก็นั่งข้างแล้วลูกสาวเขาเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
นั่งแอบมองอยู่เออเห็น WOODY ไปเล่นด้วยน่ารัก
คุณคะ
เข้ามา
มาก
งานบวชมี front row ด้วยเหรอคะ
มีแถวหน้ามีแถวหน้า 0897827777 มี catering ด้วย
ค่ะ
ไม่แล้วผมหลงไปกินวันนั้นไม่ได้
ใช่
อ๋อ
ตั้งใจเพราะว่าเขาจะอยู่ลึกๆแต่ตอนนี้เขามาสร้างใหม่ตรงริมถนน
ใช่
ผมไปกินไอ
ติดกับธนาคารกรุงศรีอ่ะ
ใช่ผมไปปั๊บแล้วเขาปุ๊บมาอธิบายน้ำซุปของเขานี่เป็นน้ำซุปทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช่
อืม
เขาเป็นน้ำซุปที่เป็นมีคุณค่าทางอาหารมากถ้าเขาดูอยู่เขาต้องดีใจแน่เพราะว่าผมจำได้
อ๋อเขาคิดค้นมาแล้วเหรอคะ
เขาคิดค้นเพราะว่าเขาทำลูกชิ้นปลามาทั้งชีวิตของพ่อเขา
อ๋อ
อ้นถ้าพูดถึงลูกชิ้นปลาผู้หญิงคนนี้ครอบครัวนี้รู้จริงสุด
ครับ
เหรอ
รู้จริงสุดนะ
อืม
นอกจากนั้นเราต้องขอบคุณ
อร่อยมากใช่ใช่มีอีกร้านหนึ่งนะคะมาแบบบุฟเฟ่ต์เลยมาร่วมทำบุญให้
ร้าน
กับงานของพระแจ็คด้วยนะคะร้านอาจารย์มาริกา
พระแจ็ค โอ
คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีงานบวชงานแต่งหรือว่างานอะไรนะคะที่นี่เนี่ยรับจัดเลี้ยงด้วยซึ่งเมื่อวานนี้นุ้ยแล้วก็ปอนเนี่ยไปกราบพระแจ็คด้วยนะคะที่วัดเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะเจ้าของร้านที่ใจดีนำอาหารมาร่วมบุญ
้
ผม
ด้วย
สาธุค่ะ
เย็นตาโฟเครื่องทรงผมกินประจำอร่อยอร่อยมากเอาใจ
อืม ใช่ไหมของอาจารย์มาริกา
ลูกนุ้ยนี่น่ารักมากเลยเนาะ
จ้า
น่ารัก
อืม
โอ้น่ารักมากขอพูดถึงภาพนี้นิดนึงได้ไหมครับเพราะเอิญว่าเราแชร์ไปใน
เนาะ
Facebook แล้วเราไม่คิดว่ามันจะมีดราม่าเกิดขึ้นขนาดนี้ก็คือ ผมกับพระแจ็คได้แชร์ภาพร่วมกันคือภาพนี้ครับคุณผู้ชม ขอเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่เราจะแชร์หน่อยดีกว่า ก่อนจะจากกันต้องบอกท่านครับขอภาพหนึ่ง
อือหือ
แล้วผมในฐานะซึ่งก็เป็นเหมือนกับนายอย่างนี้ดีกว่า ก็รู้สึกว่าแจ็ค นี่น่าจะเป็นโอกาสเดียวมั้งที่เราจะได้ถ่ายภาพที่ผมคุกเข่าข้างๆท่านท่านบอกยินดีแล้วบอกว่าให้พรหน่อยได้ไหมท่านก็เลยแตะหัวพอดี
อืม
แล้วผมมองว่าภาพนี้เป็นภาพเหมือนกับพี่น้องแล้วเผื่อน้องชายก็บวชประมาณนั้นก็เล่นๆมีคนบางคนเข้าไปคอมเมนต์มันหนักมากพี่หอยจนแบบมันมีการเขาเรียกว่าอะไรนะทะเลาะกันอ่ะเหมือนแซวกันแล้วก็มีการสาดกันมาในโซ
อืม อืมอืมอืม
อืม
เชียลว่าแบบมันไม่เหมาะสม
ครับ
ทำไมพระถึง ล่วงเกินอย่างนี้ เขาเป็นผู้ใหญ่นะอะไรเงี้ยก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเราวู้ดดี้ไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วคิดว่าก็เหมือนกับเป็นภาพน่ารักมากกว่า
อืม ค่ะ อือ
ครับ
นะครับก็ไม่อยากให้ไปคิดมาก
หือ
ครับ
จนเกินไปนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นแค่ความหมายที่เราใส่ไปว่าการที่คนคนหนึ่งจะมาแตะหัวอีกคนหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ได้คิดอะไรเนี่ย
อาจจะด้วยความที่พระแจ็คอยู่ในผ้าเหลืองด้วยก็คือเหมือนจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรสูงกว่านิดนึงก็เลยอาจจะและด้วยความเป็นคนขี้เล่นด้วยของพระแจ็คก็อย่า
ครับ อ่า ครับ
ก็เลยมีดราม่านิดนึง
ดราม่ากันเลยดีกว่านะเออ
ไม่เป็นไรทำตามสมญานาม
ใช่ค่ะเมอ
นะครับ
ค่ะ
เพลิดเพลิน
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับผม คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะ กด Subscribe ก่อนเลยนะครับ ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไป เชื่อผม กดเลยครับ